เสียงกระดิ่งยามค่ำคืน ณ โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งที่เก่าแก่และเงียบสงบในตอนกลางวัน แต่เมื่อถึงยามค่ำคืน กลับมีเสียงเล่าลือเกี่ยวกับกระดิ่งปริศนา ที่ดังขึ้นเอง ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน เปิดเรื่องด้วยเสียงกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเบาๆ เคยได้ยินเรื่องกระดิ่งต้องสาปของโรงเรียนวัดนี้ไหม เขาว่าถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งหลังเที่ยงคืน อย่าหันไปมองเด็ดขาด เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน ก้องนักเรียนม.ต้นที่ต้องอยู่ทำเวรหลังเลิกเรียนจนดึก เขากับเพื่อนอีกสองคน ต่อและเฟิร์นต้องช่วยกันเก็บของในอา